ซีหนึ่ง เทคหนึ่ง วิเคราะห์ฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษ ฮานอย VIP และลาวสตาร์ งวดประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม Action สวัสดีนะครับ พี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้ว BA นะวิเคราะห์ตัวเลข วันนี้อาจจะมาช้านิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ เมื่อวานทำงานนะฮะกลับบ้านดึกต้องขออภัยด้วย อาจจะมาช้านะฮะมาช้ายังดีกว่าไม่มาถูกไหมครับ วันนี้ก็วันจันทร์พี่ๆหลายๆท่านก็ทำงานแล้ว แล้วก็ท่านใดที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยสวมแมสกันด้วยนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่รู้นะครับท่านผู้ชม อ่าหรือว่าท่านใดยังไม่อยากเที่ยวก็เที่ยวแถวบ้านก็ได้ครับเอาใกล้ๆจังหวัดที่เราเที่ยวแล้วมีความสุขเที่ยวแล้วมี ความสนุกนะฮะ อย่างผมช่วงนี้ก็คงน่าจะพาลูกๆไปเที่ยวแถวๆบ้าน <laughs> พาครอบครัวไปเที่ยวนะฮะแถวๆบ้านก่อน อ่ะเหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาวิเคราะห์ฮานอยธรรมดาเนี่ย ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเดิมก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วย ท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามกันไว้สักนิดนะครับช่อง BA นะวิเคราะห์ตัวเลขจ้ะ ท่านใดนะครับอยากเห็นวิดีโอของกระผมก่อนใครต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ เรามาดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับอะไรเอ่ย ชุดฮานอย พิเศษครับฮานอยพิเศษเนี่ยจะออกรอบเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันนะครับออก แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม จากการวิเคราะห์ อ่ะฮานอยพิเศษนะครับ ให้ศูนย์ครับมาเต็มๆจากวิ่งรูทนะฮะให้ศูนย์เม็ดเดียว อ่าเป็นการลดต้นทุนของพี่ๆท่านผู้ชมนะครับเอาไปหกถูกเลยนะ อ่าศูนย์สามนะครับแต่ก็ไม่มีเจาะก็ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยยังมาวิ่งรูทครับพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่าน ต่อมานะครับเรามาดูผลอะไรกันต่อฮะ อ่า เรามาดูผลฮานอยปกติครับ ออกรอบเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีคือถัดมาจากฮานอยพิเศษนะครับ หก หก เก้า สอง สอง จากการวิเคราะห์เหมือนเดิมฮะดัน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  อ่ะฮานอยปกติให้เก้าวิ่งรูทมาแล้ว อ่าวิ่งรูทมาแล้วครับ เต็มเต็มเลยเก้านะแล้วก็ เจาะเก้าหก อ่าเจาะเก้าหกเน้นๆกันไปเลยนะครับพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านใดได้ติดตามแล้วก็รับชมมั่งสำหรับชุดฮานอยปกติฮะออกรอบเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็หลายๆท่านคงจะรอวันนี้อยู่แต่เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับว่าผลเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ต่อมานะครับท่านผู้ชมเป็น ฮานอย VIP ครับโอ้โหเมื่อวานวันอาทิตย์ ออก สี่ศูนย์สองห้าหนึ่ง จากการวิเคราะห์ เรามาดูกันนะฮะดัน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  สี่ศูนย์สอง ห้าหนึ่งครับ จากการวิเคราะห์เนี่ย วิ่งรูทศูนย์นะฮะ อ่า ยังดีนะเข้าทั้งหมดสามหน่อยเลยนะครับสำหรับข้อมูลเมื่อวานนะฮะแล้วก็ลาวสตาร์เนี่ย ลาวสตาร์เข้าหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ลาวสตาร์เข้าไหมเดี๋ยว ขออนุญาตดูผลนะฮะ ออกหก หกศูนย์สี่หนึ่งห้า ลาวสตาร์น่าจะหลุดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเรามาดูกันวันนี้กันต่อเลยว่าการวิเคราะห์วันนี้จะได้อะไรกันบ้างนะหลายๆท่านก็คงติดตามแล้วก็รับชมอยู่ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ยังติดตามแล้วก็รับชมผมนะฮะ ขอเริ่มต้นที่อะไรกันก่อนครับ อ่ะ เราจบที่ฮานอย วี ไอ พี เราเริ่มต้นที่ฮานอย วี ไอ พี แล้วกันนะฮะ สี่ศูนย์สองห้าหนึ่งครับจากการวิเคราะห์มาวิ่งรูทศูนย์นะฮะ สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกสาม ฮานอยครับ วี ไอ พี ออกรอบเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับจากการวิเคราะห์วันนี้ ผมให้ไว้หนึ่งแล้วก็สองนะฮะ ชุดแรกจะมีอะไรกันบ้างครับ หนึ่ง สองครับ หนึ่ง ศูนย์ ปิดท้ายด้วยหนึ่ง เก้านะฮะนี่คือชุดแรกของฮานอย วี ไอ พี นะครับต่อมานะฮะจะเป็น สอง แปดครับ สอง สาม ปิดท้ายด้วยสอง หกครับ ต่อกันด้วย หนึ่ง สามครับ และ สอง ห้าครับ สามตัวมีอะไรกันบ้างครับวันนี้นะฮะสามตัวนะครับ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หลักร้อยให้แปดนะครับตัวเด่นให้หนึ่ง การวิเคราะห์นะฮะสำหรับฮานอย วี ไอ พี ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดเรียงเอกสารสักครู่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูอะไรกันต่อครับ ต่อมาจะพาพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ย มาดู ฮานอยปกติแล้วกันนะครับ หก หก เก้า สอง สองนะฮะ หก หก เก้า สอง สองจากการวิเคราะห์ให้เก้าเม็ดเดียวนะครับ เจาะเก้าหกเน้นๆมาวิ่งรูทเก้านะจ๊ะ อ่ะสามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกสาม ฮานอย ปกติครับปกติจะออกรอบเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ฮานอยปกติวันนี้ ผมคิดว่าหนึ่งน่าจะมานะครับ อ่ะเรามาดูกันชุดแรกครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งสามครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดแปดครับ ต่อกันด้วย หนึ่งสอง หนึ่งแปดครับสามตัวมีอะไรกันบ้างครับ ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสาม หลักร้อยให้ห้านะครับตัวเด่นให้หนึ่ง การวิเคราะห์นะฮะสำหรับชุดฮานอยปกติก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเราผ่านกันไปสองชุดแล้วนะครับท่านผู้ชม เรามาดูกันต่อนะครับสำหรับชุดฮานอย พิเศษครับ แปดสองหนึ่งศูนย์สามครับจากการวิเคราะห์เนี่ย ให้ศูนย์เม็ดเดียวนะฮะ อ่าก็มาวิ่งรูทศูนย์นะ วันนี้วันที่สามสิบนะครับพฤศจิกายนสองห้าหกสามวันจันทร์นะครับวันแห่งการเริ่มต้นนะฮะ ฮานอยพิเศษครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้จากการวิเคราะห์ผมคิดว่า แปดนะฮะ อ่ะเรามาดูชุดแรกกันครับ แปดห้า แปดเก้า แปดเจ็ดครับ แปดสอง แปดสี่ แปดหกครับ ต่อกันด้วย หกสาม หกสอง สามตัวนะฮะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดเจ็ด หลักร้อยให้ศูนย์ตัวเด่นให้แปดนะครับ การวิเคราะห์ชุดฮานอยพิเศษจบลงไปแล้วนะจ๊ะ อ่ะเรามารับชม ชุดสุดท้ายกันเลยครับได้แก่อะไรเอ่ยฮะ ชุดสุดท้ายนี้ได้แก่ลาวสตาร์ครับ หกศูนย์สี่หนึ่งห้าผลนะฮะ หกศูนย์สี่หนึ่งห้า จากการวิเคราะห์หลุดนะครับ สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกสาม ลาวสตาร์ครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ วันนี้ลาวสตาร์ผมให้หนึ่งแล้วก็สองนะครับ อ่ะเรามาดูชุดแรกกันครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งสอง สองแปด สองหก สองสี่ หนึ่งหก สองห้า สามตัวมีอะไรกันบ้างครับเก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสอง หลักร้อยให้เก้าตัวเด่นให้หนึ่งนะครับการวิเคราะห์ลาวสตาร์วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ครับรวมทั้งฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษฮานอย VIP นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า ก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้ดูข่าวสารดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับอ่า ไปไหนก็สวมแมสนะครับแล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆนะฮะกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้อย่าลืมไปรับชมลาว โค้งสุดท้ายกันด้วยครับขอบคุณมากๆครับ